สวัสดีครับ The Mouse Magic จากคุณไพรัตน์สยามมายาครับผม Come. Oh my God. One more. Come on. Oh my God. โอ้โหซนมากตัวนี้ โอ้โหซนครับซนครับ เอาไม่ค่อยอยู่โอ้โหเอาไม่ค่อยอยู่ นิ่งๆ เชื่องเชื่องเชื่องหน่อย Come come เชื่อง โอ้โห เชื่องมากครับผม เชื่องมากครับ โอ้โห เชื่องมาก ดูดิ <laughs> The Mouse ที่ฝึกมาดีมาก โอ้ Mouse come on come on come on come come โอ้ว้าว โอ้เชื่องสุดๆเลย come come โอ้ว้าว ขอบพระคุณคุณไพรัตน์มากนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ The Mouse.